พูดถึงสถิติอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าคนที่เลิกกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันรุ่งขึ้นลางาน <laughs> เป็นไหม
หมอดูชัดๆ
<laughs> เออแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะถือว่าน้อยด้วย
เป็นบุคคลส่วนน้อย
เป็นคนส่วนน้อย
ผมมาเคยอยู่ stage นี้แล้วลางานเลย
อ่า อ่า
คือผมรู้สึกว่าเราเอาหน้าตัวเองที่เป็นแบบเนี้ยไปทำงานไม่ได้ ผมคิดว่ามันจะต้องเกิดคำถามแน่ๆว่าเป็นอะไรนู่นนี่แล้วผมไม่อยากจะเจอคำถามเหล่านี้ ขออยู่กับตัวเองก่อนอ้าวเรามีวันลา
เออ
การอกหักถือเป็นการป่วย
ถือว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนส่วนน้อยนะเป็นคนพิเศษนะ <laughs> คนอื่นเขาทำงานด้วย เออแต่พี่ก็เป็น <laughs> อกหักแล้วกูทำอะไรไม่ได้แหละ
เออ
ขอนอนตุยๆมองเพดาน
อยากรู้จริงๆคนอกหักไปทำงานทำได้ไหม
บางคนเขาทำได้ไงบางคนเขาชอบด้วยนะบางคนเขาเอางานเป็นสิ่งที่ช่วยอ่ะเอาหัวแม่งไปลงกับงานเลยอะไรเงี้ยแต่พี่สังเกตอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะอันนี้เป็นข้อสังเกตพี่เองนะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงบอกนะคือแบบว่าพี่รู้สึกว่าถ้าคนที่ทำงานสร้างสรรค์นะมันจะยากเว้ย
อ่า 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 ถูก
ถูกไหม <laughs> เออถ้าคนที่ทำงานแนวสร้างสรรค์นะว่าต้องคิดอะไรใหม่ๆต้องเป็นครีเอทีฟมันยากเว้ยอารมณ์มันเศร้าไปแล้วมันคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
เออ
คนที่เขามีงาน routine หรืองานแบบคำนวณอะไรที่หลักการเป๊ะๆอ่ะเขาจะทำได้ง่ายกว่าเขารู้สึกว่าเขาไปมุ่งทางนั้นน่ะมันช่วยมากกว่าได้ใช้สมองได้คิดทำออกมาแล้วแบบเฮ้ยอันนี้มันถูกต้องมันเป๊ะมันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คนทำงานครีเอทีฟอะลำบากด้วย
ชัดเจน มีส อืม
<laughs> ไม่ต้องอะไรหรอกแค่พวกเราที่มาถ่ายกันอยู่แบบเนี้ยถามถามดิบอกว่า
<laughs>
<laughs> มันมีบางเทปที่หลายๆคนไม่ได้ดูเพราะอะไรเพราะพี่ร้องไห้จนตาบวมไปหมดแล้วถ่ายจบไปแล้วไม่ได้ใช้ถ่ายใหม่แล้ว
ตอนแรกอะหัวหน้าจะไม่รู้อยู่แล้วนะว่าคุณยศพลเนี่ยลางานเพราะอะไรตอนนี้คุณได้รู้แล้ว
อ่า <laughs> ถ้าดูอยู่ฝากกดไลค์กด Subscribe